สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า คืนวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าแอตเลติกบิลเบาเสมอกับเคตาเฟ่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและเบติสเสมอกับจิโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่งคืนวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซลตาบีโกเฉือนชนะอาลาเบสไปสองประตูต่อหนึ่งและลาสพามาสเสมอกับเซบียาสองประตูต่อสอง คืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอซาซูน่าเปิดบ้านเสมอกับเลกาเนสหนึ่งประตูต่อหนึ่งและบาเลนเซียแพ้บาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อสอง คืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โซเซียดาดแพ้ราโยบาเยกาโนหนึ่งประตูต่อสอง มายอร์กาเสมอกับเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคืนวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรอัลบายาโดลิดเฉือนชนะเอสปันยอลหนึ่งประตูต่อศูนย์และเบียเรอัลเสมอกับแอตเลติโกมาดริดสองประตูต่อสอง ขณะที่สถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปน สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ลงแข่งขันทีมละหนึ่งนัด เซลตาบิโกอันดับที่หนึ่ง ราโยบาเยกาโนอันดับสอง บาร์เซโลนาอันดับสาม อันดับสี่คือเรอัลบายาโดลิดมีทีมละสามแต้มค่ะ ขณะที่ลาสพามาสอันดับที่ห้า เบียเรอัลอันดับหก แอตเลติโกมาดริดอันดับเจ็ด เซบียาอยู่ในอันดับที่แปดนะคะ อันดับเก้าคือเรอัลมาดริด อันดับสิบ มายอร์กา อันดับสิบเอ็ด แอตเลติกบิลเบา อันดับสิบสอง เรอัลเบติส อันดับสิบสาม เคตาเฟ่ อันดับสิบสี่ โอซาซูนา จิโรนาอยู่ในอันดับที่สิบห้านะคะ และเลกาเนส อันดับที่สิบหก มีทีมละหนึ่งแต้ม ส่วนอันดับสิบเจ็ด ถึงอันดับที่ยี่สิบ ได้แก่เรอัลโซเซดาด อาลาเบส บาเลนเซีย และเอสปันยอนยังไม่มีแต้มค่ะ ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนายิงไปสองประตู ขณะที่วิลเลียส เวดเบิร์กจากเซลตาบิโก กาเบรียล โอเซ มิเซอุยจากจิโรนา ซานโดร รามิเรส จากลาสพามาส เซกิโอ กาเมโยเปเรส จากราโยบาเยกาโน ยิงไปคนละหนึ่งประตูค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ